ระยะเวลาแค่15 นาทีเองนะ
ว้าย
ถ้าหนูไม่พูดพี่พีก็ยังอยู่แสนค่ะ
ทุกคนขอหัวใจหน่อยนะครับ
ดูเสียงดิ
หนูมันชะนีตัวเล็ก หนูมันชะนีตัวเล็กตัวน้อยไงมันจะมาสู้ผู้ชายอย่างนี้ได้ยังไง
มาแล้วเหรอ เออมาแล้ว ว้ายลด100เลยนะ
ลด100นะเหลือ899นะครับ
ใช่เหลือ899
เหลือ899นะได้แป้ง12 ชิ้นน่ะ
ได้กี่คนมัน
เหลือ899อ่ะ
ไอ้ TikTok ลดอ่ะได้20ใบได้20คน
20 คน
20 คนรีบกดนะครับ
เพิ่มตะกร้าให้หน่อยค่ะเพิ่มตะกร้าให้หน่อยค่ะ มาแล้วค่ะเย้ขอบคุณ
รีบกดนะได้คูปองส่วนลด100นะ999ลด100นะครับ
แต่ถ้าเป็นหนูเอ่ยบ้างอะรีบกดนะคะได้คูปองเขาจะกดใจให้หนูบ้างปะ
ไหนทำท่าอ้อนสิ
ยัง899อยู่นะยัง899อยู่นะ
กดใจ
นี่เดี๋ยวมันโดน TikTok มันหาว่าไปจับ
อ๋อโหลโหล
เร็วคูปองลด100
กดใจใจ
เขาให้แค่20ใบ
20ใบ
แต่กี่นาทีก็ได้ถ้า20ใบหมดก็หมด
บอกเขาดิจ่าย
ทุกคนรีบจ่ายเงินเดี๋ยวมันเด้งนะ
มันเด้งกลับนะ
ถูกกว่าราคาพนักงาน 50% ที่ซื้ออีกคิว
จริงปะเนี่ย วาย
พนักงานยังต้องกดเลย
กด2เซตขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวนะหมดแล้วเหรอคูปองอะครับ
ยังมีอยู่ค่ะอุ้ยก็หมดแล้วคูปองหมดแล้ว
หมดแล้ว
คูปองหมดแล้ว
หมดแล้ว
พี่บอลเปิดให้หนูอีกหน่อยค่ะ
มาก
เราไม่มีรูขุมขน
เขาให้แค่นี้ละสิ
อะไรนะ
ผิวเรามันไม่มีรูขุมขนหรือว่าอะไร
หมดแล้ว คนลุก
หนังหน้าไม่มีรูขุมขนเลยอะ
ขึ้นคิวคูปองมาคือไวมาก
ไวมากตะกร้าหมดแล้ว
ไวมากหมดเกลี้ยงค่ะ
อีกทีค่ะอีกทีค่ะ
อ่ะพี่พีทาแต่ทารองพื้น วิธีการนาฬิกาถอดก่อนมาฝากหนูไว้ก่อน คิวรีบโทรไปบอกเขาเอาตัวปลอมมาสลับด่วน
เออร้านแบรนด์เนม VIP ใช่ไหมคะ
รีบมาเลยขอเกรด A บวกบวก
ขอ1 ต่อ 1
ด่วน อ่ะแล้วก็จะใช้เป็นตัวสี
ที่2เบอร์2
เบอร์02นะคะ ตัวรองพื้น วิธีการทาผู้ชายสามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวฉันจะให้เธอเห็นแต่ผู้ชายเธออยากเห็นผู้ชาย ยิ้มอะไรขนาดนั้นเป็นไรฮะ
ตลกอะมันซูมได้อะ
อ่ะแล้วก็ใช้ฟองน้ำค่ะ
ฟองน้ำ
tap tap อย่างงี้วิธีการ tap tap
ด้านไหนต้องเอาด้านแบนเหรอ
นี่แบนแบน tap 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 อ่ะแล้วก็ไป tap ที่หน้า
นี่จุ่มดูแล้วฉากหลังเราเป็นอะไรดี
ต่างจากเดิมไง
tap tap สิแล้วเราก็ tap tap ลงไปเลยใต้ตา
ฉากหลัง
คิว
background ใหม่
ไม่ได้
พี่บุ๋มออกเลยเดี๋ยวพี่บุ๋มออกเลยพี่พีนั่งคู่พี่บุ๋ม
เร็วๆ tap tap สิ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ นี่ก็ทำไปตามร่องเนี่ยก็กดเลย มันไม่ต้องกลัวเจ็บ พี่พีฟองน้ำมันนิ่ม
น่ารักมากเลย
tap tap แล้วก็ tap ที่มือใหม่ tap ที่แขนใหม่
ไม่เหมือน green screen เลยอ่ะ
แล้วทำไป tap tap
พี่พีใช้รองพื้นเบอร์อะไร
พี่พีโทษนะคะ ที่ทำงานผนังว่างไหม
ขอไปติดอะเพราะที่บ้านเยอะมาก
ไม่แล้ว
พี่เอ็นดู
ทำไงมันถึงจะเข้ากับหน้าเดี๋ยวนะ ต้อง have
พี่พีใช้รองพื้นเบอร์อะไรคะ
อันนี้เบอร์2ครับ
มองบน
เลือกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือบุ๋มแก้มพีชเอาเบอร์1อ๋อเบอร์2เบอร์2
เมื่อยละ
เห็นปะ
เอ้า
เมมปะเห็นปะวิธีการเราต้อง tap tap มองทางนี้สิคะ เห็นปะ
ขายดีนะ
เฮ้ยฝั่งนี้ดิฝั่งนี้
บุ๋มบุ๋ม
อุ้ยสวยมากอะรูปเนี้ย
ตรงปกปะ
เป๊ะ
ขนาดไม่ค่อยได้ขาย
อุ้ยสวยอ่ะ
เออเอาเป็นฉากได้เลยดูดิ
สวยมาก
เหมือน green screen เลยอ่ะ
ได้งั้นหน้าที่ของคิววันนี้คือถือไว้ตรงนี้แหละ
อ่ะโอเค
ตรงปกอยู่นะ
หนูไม่ต้องปักที่จุ๋มฝากช่วยปักหมุดด้วยนะคะพี่จุ๋มฝากได้ไม่รู้
หลับตาอ่ะ เห็นไหมผู้ชายสมมติว่าจะไปทำงานสามารถใช้ได้แบบไม่โป๊ะนะคะ เอาถ่ายข้างหนึ่งเองค่ะ พี่พีขา พี่พีขา อันนี้อะ
คนกำลังทยอยจ่าย
เราเป็นอะไรกับแขนเสื้อ มันจะเลอะไงหนูเป็นห่วงแบบนี้แล้วพี่ก็ทำให้บุ๋มดูแย่แล้วบุ๋มก็สับเป็นห่วงพี่กลัวแขนเสื้อพี่เลอะอะ
บุ๋มพูดกับพี่พ่อ
พี่พีขาแขนเสื้อมันจะเลอะนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่ะเราทำเองได้ไหมคะ
ได้
วิธีการจับเราจับให้มันมั่นคงสิคะเหมือนเราจับดินสอเขียนหนังสืออะค่ะ เราก็แท็บค่ะ นี่เราทำเลย
ใช้ดีมากค่ะ ใช้มาสองตลับ
ผิวสองสีใช้เบอร์3ค่ะ พี่พีทเบอร์นี้ดีแล้ว เพราะว่าอะไรเขาเป็นผู้ชายแกจะให้มาหน้าขาวลอยเป็นแบบหนุ่มเกาหลีมันไม่ได้แก
เดี๋ยวพี่หมูลองเอาหน้าจากกล้องดิแล้วเป็นอย่างนี้แล้วพูดเข้ามาเฉย
เอาผางตาด้วยค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ โอเค
อย่างเงี้ยเหรอ
หลับตาค่ะ แล้วก็ผาดไปข้างหน้าลูกก็ตรงลูกตาหลับตาแทบไปทางบนดวงตาใช่ค่ะ
อ๋อเขาทำอย่างนี้นะครับ
โอเคไหมเห็นไหม
ละมุนเลย
ละมุนนะ
เขาบอกว่าจริตพี่พีท
ผิวสีน้ำผึ้งใช้เบอร์3จ้ะแม่ แล้วก็เราลงแป้งได้นะ แต่ลงแป้งไหมจริงๆหน้าพี่พีทนะไม่ต้องลงแป้งเลยก็ได้ อันนี้ก็คือโดยคร่าวๆ เนียนมาก อ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ เอาตรงมาอยู่ตรงกลาง
เส้นไหนดี
เห็นปะ
ปากเส้นไหนดีเดี๋ยวไปง่ายครับพี่จุ๋ม
ใครดีทุกเซ็ต
เห็นไหมนี่อ่ะให้ดูผิว
499
คือกันน้ำแล้วก็ไม่วอกไม่ลอยมองไม่เป็นคราบนะคะ จริงไหนรูขุมขนเอ่ย
ใช่
ไหนรูขุมขนพี่
ตลับใหญ่ด้วยเนี่ย
พี่พีใช้เบอร์2พี่พีใช้เบอร์2นะทุกคนพี่พีใช้เบอร์2นะคะ
มันหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ใครเอากดได้เลยสำหรับตัวของรองพื้นแล้วถ้าเกิดใช้แป้ง
แค่เติมมา100 เดียว
อ่ะพี่พีท
ค่ะ
สมใจอยากรอไง
อันนี้ใช้เป็น
หายไปนาน
ที่บ้านมี
พี่พีทอะหลังจากที่เขาไอ้นั่นปุ๊บเขาใช้แต่แป้งของดีเซ่
แต่ไม่แต่ปกติใช้แค่ใต้ตา
อ่ะใช้ใต้ตาทำเลยทำเหมือนที่เราทำที่บ้านค่ะ เห็นไหม
ไม่แต่มันกลืนไปกับผิวไม่โป๊ะ
อุ้ยคุณไม่ทำปากอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
ใช่ใช่เราใช้แป้งเป็นแล้วไง
ใช่แล้ว
ใช้แป้งเป็นต้องงุ้มปากใช่ปะ
เก่งเลย
เสร็จแล้ว
นี่คือแบบนี้นะคะ
อันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ
ผิวคล้ำสีไหนคะ
ป้ามากเลย
ผิวคล้ำสีไหนคะ
เบอร์3ครับ
เทียบตลับมินิกับตลับใหญ่ได้ไหมคะน้องบุ๋ม
เทียบเหรอได้ครับนี่ครับ
เธอชื่อบุ๋มหรือชื่อพีทเขาบอกว่าน้องบุ๋ม
น้องบุ๋ม
น้องบุ๋มค่ะ
ฮอตไม่ไหวฮอตทุกตะกร้า
ทำเถอะ
จริง
บอกว่างั้น
ตะกร้าเลยเนี่ย
ตะกร้าแตก
999
งั้นบอกว่าพี่พีทถือเทียบให้ได้ไหมคะ
คูปองมา
ใครพูด
ก็นี่ไงให้คนพิมพ์มาจะได้ถือเทียบ
นี่กระดิ่งเงินกระดิ่งทองบอกพี่พีท
ไม่น่าจะเป็นแมลงสาบปะ
อ๋ออ๋อ
ผิว2สีใช้เบอร์3ค่ะอ่ะเทียบตลับใหญ่กับตลับเล็กค่ะ
นี่ครับ ตลับใหญ่ 11.5 กรัม ตลับเล็ก 4.8 กรัมนะครับ มันใหญ่กว่าเท่าหนึ่ง
แต่หนูใช้ตลับเล็กก็คือ โอเคนะ หนูชอบ จบ เพราะว่าพกพาไปไหนมาไหนง่ายสำหรับหนูอะซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ตลับเล็กบวกรองพื้นนะคะ จะราคาแค่199 บาทเท่านั้นนะ ใครจะเอากดได้เลย ถ้าเกิดเป็นตลับเล็กกับรองพื้นจะราคาแค่199 บาทเท่านั้น แต่ถ้าพี่นะคะ ถ้าพี่เอาตลับใหญ่กับรองพื้นจะเหลืออยู่ที่ 390 บาทนะ อันนี้ใครจะเอากดตะกร้าได้เช่นเดียวกันนะคะ
พี่บอกว่าขอนาทีทองอีกว่า
จัดให้ค่ะ
เอานาทีทองมา
เอานี้เลย
เป็ดหลับแล้วเหรอพี่พีท
วายจริงปะเนี่ย
อุ๊ยอันนี้ถูกมากฮะ
เป็ดหลับแล้วเหรอ
จริงๆนะ
จริง
เป็ดอะกินอาหาร
20 นะ
ตลกอ่ะพี่พีบอกว่าเอานาทีทองมาอีก
เรามีค่าเลี้ยงดูเป็ดเป็ดต้องมาช่วยทำงาน
คือจะให้เป็ดลงมาทำงาน
ใช่ เป็ดควรลงมาทำงานใช่ไหมครับ ในเมื่อเป็ดอยากดังมากนักเป็ดก็ไม่ควรได้นอน
ในเมื่อเป็ดอยากดังมากนะเป็นมีมอีกละ
อยากเห็นเป็ด เธออะขอ
นี่ ขอนาทีทองตลับใหญ่2ตลับ
รู้ได้ไงว่ามีอ่ะ
มาแล้ว
มานะครับนาทีทองกี่ชุด
ให้กี่ชุดคะ
เท่าไหร่
20ได้ไหมคิว
ขาวเหลืองใช้เบอร์ 2ค่ะ เบอร์ขาวใช้เบอร์ 1
เลือกเบอร์ได้เลือก
เลือก
คุณ
เบอร์ได้
เบอร์ได้หมดเลยค่ะ
เมย์
คุณพี่เสือน้อย
คนดูตั้ง 5,000 คน
พี่จะถูกใจหนูพูดจริงๆ
เลือก เบอร์ได้นะครับ
เขาต้องแย่งชิง
ทีละหน่อย
20 นะ
ก็คือ
เขาต้องแย่งชิง
นาทีทอง20ชุด2ตลับใหญ่390บาท
ขอล้านใจก่อนได้ไหม
อุ๊ย
ฮะ
ใกล้แล้ว
อีกแสนกว่าเอง
ขอล้านใจก่อน
ใกล้แล้ว
อ่ะไปรัวๆกันเลยดีกว่า
ขอร้านใจครับ
แป๊บเดียวทุกคนจะได้เซ็ต
แย่งชิงนะคิวศึกแย่งชิงต้องมัน
แต่แย่งชิงเนาะ
สั่งแล้วนะเขาบอก
ต้องแย่งชิงเธอถึงจะสนุก
ถ้าเธออยากเห็นเป็ดเธอต้องพิมพ์คำว่าเป็ดไปเรื่อยๆจนมันขึ้นข้างบนเนี้ยสัก30พอเดี๋ยวพาเป็ดมา
อ่ะโอเคได้
เดี๋ยวเรามานาทีทองแป้งใหญ่ 2 ตลับก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้
มีคน มีแฟนคลับทักมาว่าสั่ง 99 ไหมคะ
นี่จะว่าไง
ขอ
ถูกแล้วถูกอีก
ทำไมคำว่าเป็ดมันถึงปิดกั้นล่ะเมื่อกี้เขียนคำว่าเป็ด ลำไยคือใครเหรอคะไม่รู้จัก
เท่าไหร่ละแม่
เอา
ลำไยคือหมาที่น่ารักที่สุดในบ้านหลังนี้ครับ
อันนี้จริงหนูเห็นด้วย
เห็นไหม
หนูชอบลำไยลำไยมันน่ารักอ่ะ
และเป็นหมาที่นิสัยน่ารักที่สุดในบ้านหลังนี้
ใช่
ถ้าวันนั้นน่ะลำไยไป จะไม่มีการแบบ ไปเหยียบเท้าใครหรือไปตีกับใครไม่ข่วนใครในตู้สติกเกอร์อะไรเงี้ยจะบอกว่าวันนั้นอะที่เอาเป็ดไปครับ เป็ดข่วนเขาในตู้สติกเกอร์
วาย
ดูจำได้ไหม
เป็ดขึ้น10แล้วดูหน่อยอ้าวแล้วหายอ่ะได้แค่นี้เป็ดได้แค่10
แล้วหนูชอบมากที่มีแฟนคลับตัดต่อพี่บุ๋มสัมภาษณ์ใช่ปะ
799 ครับสั่งไว้ก่อนแล้ว
บอกว่าเขาชอบเป็นคู่ปรับกับพี่พีทแล้วก็มีคนตัดคลิปเป็ดแล้วเป็ดแล้ว คนตัดเก่งมาก
ลำไยใช่ครับขอบคุณมาก
เป็ดขึ้น32แล้วพี่จุ๋ม
ไหนไหน
จะล้าน
เมื่อ
32
ใจละ
กี้ไงครับ
อ่ะ
จะ